ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องๆที่สอบติดมหิดลรอบนี้ด้วยนะครับ ก็เก่งมากๆเลยนะครับ ขออวยพรให้พวกเราได้มีชีวิตการเรียนที่เข้มข้นเมามัน แล้วก็มีความสุขในโรงเรียนมหิดลนะครับ
วันนี้เนี่ยนะครับก็มาอยู่ในงานนะครับรวมพล เอ็ม วิทก็คือแสดงความยินดีกับน้องๆทุกคนนะครับที่ผ่านอุปสรรคสามารถติดโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ได้นะครับขออวยพรให้น้องๆทุกคนเนี่ยใช้ชีวิตนะครับในรั้ว เอ็ม วิทนะครับได้อย่างราบรื่นสอบได้คะแนนดีๆงามๆของทุกคนติดขัดอะไรก็ทักมาถามคุยได้โอเคป่ะ
เรียนคอร์ส เอ็ม วี นะครับก็ได้เทคนิคจากพี่ๆหลายอย่างครับได้ทำให้ช่วยทำข้อสอบได้เยอะ
ได้รับความรู้เกี่ยวกับการเรียนมหิดลนะครับ แล้วก็วิธีในการเรียนต่อม สี่ ครับผม
ก็ขอบคุณสำหรับคำแนะนำของพี่ๆในวันนี้แล้วก็สรุปสูตรเล่มนี้ด้วยครับ
ขอขอบคุณสำหรับแนวทางในการใช้ชีวิตแล้วก็วางแผนอนาคตต่างๆ ที่พี่ๆช่วยแนะนำแล้วก็สรุปสูตรที่พี่ๆแจกด้วยครับ
พี่รู้สึกว่าโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่ดีมาก ฉะนั้นพี่ว่าน้องๆทุกคนเนี่ยมีโอกาสที่ดีมากเลย
คนที่สอบผ่านมหิดลได้เนี่ยเจ๋งจริงเพราะว่าการจะฝ่าด่านเข้าไปมหิดลมีถึงสองรอบมันสะท้อนเห็นว่าการเรียนที่ผ่านมาของน้องอ่ะน้องเดินมาถูกทางละ
คือชื่อในเคมีชื่อบทมันจะเหมือนกัน แต่ว่าสิ่งที่น้องเรียนที่โรงเรียน กับสิ่งที่น้องจะไปสอบเข้ามหาลัยครับมันจะเป็นคนละเรื่องกันเลย
ผมก็เรียนคอร์สโค้งสุดท้ายติวเข้ามหิดลที่ออนดีมานด์นะครับ มีความรู้เยอะมากสามารถไปประยุกต์ใช้กับข้อสอบได้ครับ แต่เราจะเรียนพิเศษอย่างเดียวก็ไม่ได้ เราต้องฝึกทำโจทย์ที่บ้านด้วยครับ เพราะโจทย์มหิดลเขาออกแบบประยุกต์ไม่ใช่ท่องจำอะครับ เราต้องใช้ความรู้ของเราไปประยุกต์ใช้กับข้อสอบด้วยครับ
เรียนที่ออนดีมานด์เรียนคอร์สกวดเข้มเข้ามหิดลแล้วก็คอร์ส upskill เข้ามหิดล
หนูเรียนคอร์ส upskill แล้วก็ติวเข้มก่อนเข้าอะค่ะ เวลาเรียนที่นี่ก็จะได้เรื่องการคิดการวิเคราะห์อะค่ะ ซึ่งก็ถ้าเกิดเราอ่านหนังสือแม่นๆ แล้วก็มีเนื้อหาในหัวก็คือแค่ไปวิเคราะห์ในห้องสอบก็จะทำข้อสอบได้ค่ะ
การเรียนที่มหิดลเนี่ยอย่างนี้ครับ คือตอนน้องมาเรียนพิเศษเหมือนชาวบ้านเขาน้องจะสบาย แต่ว่าตอนกลับมาเรียนพิเศษตอนช่วงเอ็นทรานเข้าระบบเนี่ยนะครับ เราก็จะมาเจอกับ scope จริงๆว่ามันจะอยู่แค่ไหน
ตอนเรียนกับพี่ป่านนะคะ รู้สึกสนุกมากเลยเพราะว่าพี่ป่านคอยสอน คอยบอกว่าทำยังไงถึงจะทำได้ คอยบอกทิปที่สำคัญ
การเตรียมตัวมาสอบเขียนสรุปสูตรเป็น mind map ช่วยให้เราจำได้ครับ
ตั้งแต่วันที่ไปสอบ mock exam ของมหิดลนะครับทำให้ผมได้รู้ครับว่าจุดอ่อนของตัวเองเนี่ยคืออะไรครับแล้วก็ระหว่างวันสอบ mock กับสอบจริงครับทำให้ผมได้เตรียมตัวในส่วนที่ผมบกพร่องไปครับเพื่อทำให้ในข้อสอบเนี่ยบกพร่องน้อยที่สุดครับหลังจากเรียนคอร์สติวเข้มเข้ามหิดลของออดีมาแล้วก็ Alevel นะครับก็รู้สึกชอบพี่ๆทุกคนนะครับเพราะว่าพี่ๆเนี่ยมีเทคนิคการสอนครับที่ทำให้เข้าใจในเนื้อหาแล้วก็เข้าใจส่วนที่เราบกพร่องได้ดีมากครับแล้วก็ทำให้เราได้รู้เทคนิคต่างๆ ที่ช่วยในการทำข้อสอบมากเลยครับน้องอาจจะไม่ต้องอ่านหนังสือตลอดเวลาครับแต่ว่าเวลาอ่านเนี่ยน้องต้องตั้งใจอ่านแล้วก็แบ่งเวลาให้เป็นนะครับ
ฝากถึงน้องๆที่อยากเข้าปีถัดไปนะครับ น้องก็ต้องพยายามขยันไว้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือช่วงอาทิตย์ท้ายๆก็อย่าไปโหมหนักมาก เพราะว่าเราก็เตรียมตัวมาแล้ว ถ้าไม่ติดก็คือต้องปล่อยมันไป แต่ถ้าติดก็คือเราก็ได้มีโอกาสในจุดจุดนี้แล้ว เราก็ภูมิใจในสิ่งที่เราได้ครับ